สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมได้นำพระกิ่งนะครับของหลวงพ่อชมนะครับวัดโป่ง นาเกลือชลบุรีมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ พระกิ่งรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อชมท่านดำริสร้างขึ้นนะครับโดยคนสร้างเนี่ยครับ เป็นอาจารย์หมอนะครับสมสุขคง อุไรนะครับแล้วก็เป็นเจ้าพิธีฝ่ายฆราวาสด้วยนะครับพร้อมด้วยคณะศิษย์ของหลวงพ่อชมนะครับพระกิ่งรุ่นนี้นะครับถอดแบบมาจากกิ่งจีนใหญ่นะครับโดยอาจารย์คเชนนะครับเป็นผู้นำไปให้ ลูกชายของอาจารย์อุไรนะครับเป็นผู้ถอดแบบให้นะครับค่าถอดแบบพระกิ่งเนี่ยครับราคา 10,000 บาทนะครับสมัยก่อนถือว่าแพงมากเลยนะ ส่วนพระชัยเนี่ยครับช่างบอกว่า 8,000 บาทแต่ว่าต่อรองกันลงมาก็เหลือสัก 5-6,000 บาท นะครับพระกิ่งรุ่นนี้จัดสร้างด้วยกัน2เนื้อคือเนื้อเงินและเนื้อนวะนะครับ เนื้อเงินเนี่ยครับสร้างจำนวนการสร้างพร้อมพระชัยนะครับ88 องค์นะครับ ก็ถือว่าชุดหนึ่งนะครับ88 องค์ มีทั้งพระกิ่งทั้งพระชัยด้วยกันนะครับคู่กันส่วนเนื้อนวะเนี่ยครับจัดสร้างด้วยกัน 1,000 องค์นะครับ พอได้แบบอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับทางคณะศิษย์เนี่ยครับก็นำมาให้หลวงพ่อชมท่านพิจารณาดูนะครับว่าชอบหรือยังครับถูกใจหรือยังพอหลวงพ่อชมท่าน ถูกใจแล้วนะครับก็ดำเนิน การสร้างนะครับโดยการสร้างเนี่ยครับให้โรงงานนะครับหล่อฉีดนะครับก็ฉีดเหวี่ยงนะครับ มานะครับพอได้ครบจำนวนนะครับทั้งพระกิ่งพระชัยเนื้อเงินและเนื้อนวะนะครับก็นำมาพิธีปลุกเสกนะครับ ประธาน ฝ่ายฆราวาสนะครับคืออาจารย์หมอสมสุขคงอุไรนะครับเป็นเจ้าพิธีฝ่ายฆราวาสส่วนเจ้าพิธี ฝ่ายสงฆ์นะครับคือหลวงปู่ค่ำวัดวังว่านะครับซึ่งเป็นเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังในอดีตแต่ท่าน สนิทสนมกับหลวงพ่อชมนะครับเลยมาเป็นเจ้าพิธีฝ่ายฆราวาสให้นะครับแล้วก็มีเกจิหลายๆท่านนะครับรวมด้วยกันประมาณ9รูปนะครับมีพ่อท่านนวลนะครับวัดเกวียนหักหลวงพ่อทองวัดไร่กล้วยพระครูชนวัดเขาบางทรายหลวงเตี่ยวัดลงโปนะครับรวมถึงหลวง พ่อชมนะครับวัดโป่ง นะครับ มาร่วมงานพุทธาภิเษกในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นกิ่งรุ่นแรกของหลวงพ่อชมเลยก็ว่าได้นะครับ ในพิธีครั้งนี้นะครับได้มีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นนะครับโดยมีพระอาทิตย์ทรงกฎนะครับ ขึ้นเหนือยอดพระอุโบสถนะครับกิ่งรุ่นนี้เสกในพระอุโบสถนะซึ่งถือว่าเป็นพิธีใหญ่ในครั้งนี้ด้วยนะครับหลวงปู่เริ่มเนี่ยท่าน ตอนแรกเนี่ยท่านได้รับกิจนิมนต์นะครับ มาด้วยนะครับ แต่เมื่อเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นเนี่ยครับมีพระอาทิตย์ทรงกฎตั้งแต่ต้นงานยันจบงานจบพิธีเลยก็ว่าได้นะครับกิ่งรุ่นนี้ก็เลยได้รับความนิยมค่อนข้าง สูงมากนะครับ พอการเปิดจองนะครับกิ่งรุ่นนี้ครับเปิดจองเนื้อเงินนะครับพอได้เงินจำนวนหนึ่งนะครับก็มาสร้างเป็นเนื้อนวะนะครับสร้างในคราวเดียวกันนะแต่ได้เงินมาก็มาสร้างเนื้อนวะต่อนะครับหล่อเสร็จเรียบร้อยก็ถึงนำมาเข้าพุทธาภิเษกต่อเงินทั้งหมดเนี่ยครับให้วัดโดยตรงเลยนะครับ ใครที่ จองเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินเนี่ยหมดตั้งแต่จองนะครับใครที่ไม่ได้จองเนื้อเงินเนี่ยถือว่าพลาดเลยนะครับสมัยนั้นก็คือจะไม่มีให้เช่าบูชาใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับจะ มีให้เช่าบูชาแค่เนื้อนวะนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้จองนะครับพระกิ่งรุ่นเนี่ยครับอย่างที่บอกนะครับถอดแบบมาจากพระกิ่ง จีนใหญ่แล้วว่าเวลาการจัดสร้างเนี่ยงานพุทธาภิเษกต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นพระดีนะครับในยุคหนึ่งของจังหวัดชลบุรีเป็นพิธีใหญ่นะครับในจังหวัดชลบุรีเลยก็ว่าได้ที่ซึ่งรวมเกจิ หลายๆรูปนะครับที่มีชื่อเสียงมาพุทธาภิเษกด้วยกันนะครับแค่หลวงพ่อชมนะครับการจัดสร้างครั้งนี้ครับอาจารย์สม สุขคงอุไรนะครับอยากได้เกจิที่ว่ามีเรื่องของ พุทธคุณ หลักๆเลยนะครับกิ่งรุ่นนี้ก็เลยได้รับความนิยมค่อนข้างสูงเลยและมีประสบการณ์ค่อนข้างสูงนะครับโดยเฉพาะลูกศิษย์ของหลวงพ่อชมนะครับต้องการเป็นอย่างมากนะครับทั้งกิ่งเนื้อไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงินเนื้อนวะเป็นทั้งพระชัยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะนำ รูป พระที่นำมาให้ชมนะครับจะเป็นทั้งมีทุกแบบเลยรวมถึงกล่องที่ใส่มาด้วยนะครับ จัดสร้างในปี 38 นะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มดูพระกิ่งเนื้อเงินกันเลยนะครับ จะบอกว่าพระกิ่งรุ่นนี้ถอดแบบมาจากกิ่งจีนใหญ่ถอดมาค่อนข้างได้สวยมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราเริ่มด้วยพระกิ่งเนื้อเงินก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับกิ่งรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเจอนะครับสามารถเช่าได้เลยนะครับยังไม่มีเก๊กิ่งรุ่นนี้ครับเป็นการหล่อฉีดหรือหล่อแบบเหวี่ยงนะครับด้านหน้าเนี่ยถอดมาจากกิ่งจีนใหญ่นะครับ ก็จะมีความสวยสดงดงามนะครับ เนี่ยครับแต่พอหล่อต่างๆเนี่ยครับรอยตะเข็บอะไรพวกนี้ครับจะเป็นงานที่ละเอียดนะครับไม่มีและช่างปั้นตอนนั้นเนี่ยนะครับก็ทำมาค่อนข้างสวยด้วยสวยเลยทีเดียวด้านหลังเขียนว่ากะสโลนะครับพระกิ่งรุ่นนี้ครับด้านหลังเนี่ยจะต่อโค้ดแยกนะครับกันการปลอมแปลงไว้โค้ดตรงกลางเนี่ยครับเท่าที่ผมสังเกตนะจะเป็นรูปสิงห์นะครับส่วนเนื้อเงินเนี่ยครับจะมีโค้ดที่เป็นรัศมีอย่างเงี้ยครับอยู่ด้านขวามือเรานะส่วนนวะเนี่ยครับจะอยู่ด้านซ้ายมืออันนี้เท่าที่ผมสังเกตนะ เดี๋ยวผมจะให้ชมนวะไปด้วยนะครับ เนี่ยครับโค้ดรัศมีจะอยู่นวะเนี่ยครับจะอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายมือเรานะครับแต่โค้ด เพื่อนๆเห็นไหมโค้ดรูปสิงห์เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู โอเคโค้ดรูปสิงห์เนี่ยครับจะอยู่ตรงกลางนะครับเดี๋ยวดูเนื้อเงินกันก่อนนะครับเพื่อนๆเนื้อเงินเนี่ยครับเป็นเนื้อเงินที่ เรียกว่าเป็นหล่อฉีดนะครับได้ขาว สวยมากเลยครับเพื่อนๆลองพิจารณาตามรูปผมดูนะ เดี๋ยวจะให้ดูโค้ดซูมโค้ดกันใกล้ๆเลยนะครับเนี่ยครับถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเห็นว่าโค้ดตัวที่มีรัศมีนะครับตอนนั้นนะครับจากคำบอกเล่าของอาจารย์คเชนนะครับบอกว่าต่อโค้ดเพื่อกันการปลอมแปลงนะครับด้านหลังถ้าเพื่อนๆสังเกตเนาะจะเขียนว่ากะสโลเป็นฉายาของหลวงพ่อชมนะครับตรงกลางเนี่ยจะต่อโค้ดสิงห์ทางเนื้อเงินเนี่ยจะ อยู่ทางด้านขวามือเราอะนะครับ กิ่งรุ่นนี้ได้รับความนิยมสูงมากนะครับยังไม่มีของเก๊นะครับเพื่อนๆลอง จดจำใบหน้านะครับเวลาที่ของเก๊ถอดนะครับจะถอดมาเล็กกว่านะครับหรือ อีกอย่างหนึ่งก็คือน่าจะบวมกว่านะครับจะไม่มีความคมชัดใดๆนะครับดูเพื่อนๆดูตรงเม็ดพระศกนะ ตอนนี้ยังไม่มีของเก๊นะครับเม็ดพระศกแบบนี้นะครับดูก้นนะครับ เนี่ยครับ ก้นเนี่ยครับมีการฝนแต่งนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอย่างหนึ่งพระกิ่งรุ่นเนี้ยนะครับทางเนื้อเงินเนื้อนวะนะครับบางคนเจอมีแบบอุดผงด้วยนะ นะครับทั้งเนื้อเงินเนื้อนวะเดี๋ยวผมเอาเนื้อนวะให้ดูก่อนดีกว่าผมเนี่ยครับ มีแบบอุดผงด้วย เพื่อนๆสังเกตไหมว่า ด้านล่างเนี่ยครับมีการตะไบแล้วก็มีรอยอุดเนี่ยครับมีรอยอุดบางองค์นะครับบางองค์เรียบไปเลยก็มีไอ้กลมตัวอุดกลมๆเนี้ยไม่มีเพราะว่าเขาแต่งนะครับเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะพระกิ่งรุ่นนี้ยังไม่มีของเก๊ถ้าหน้าตาพิมพ์ทรงแบบนี้เพื่อนๆสามารถจ่ายตังค์ได้เลยนะครับและโค้ดเนี่ยครับเขาตอกแค่การปลอมแปลงเห็นไหมว่าเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะโค้ดที่เป็นรัศมีจะอยู่ทางด้านซ้ายมือเรานะครับ เนี่ยครับอันนี้เดี๋ยวผมเทียบให้ดู ว่าเนื้อเงินกับเนื้อนวะนะครับ โอเค เนี่ยครับ โอเค เนี่ยครับเนื้อเงินกับเนื้อนวะ ต่อมาครับต่อมาพระชัยทั้งสองเนื้อนะครับพระชัยเนี่ย ช่างปั้นเนี่ยคิดราคา ปั้นเนี่ยครับจบกันที่ประมาณ 5-6,000 บาทนะครับพระปั้นองค์เล็กๆอย่างเงี้ยครับด้านหลังมีโค้ดด้านล่างนะครับก็ด้านหลังเขียนคำว่ากะสโลเหมือนกันครับเป็นฉายาแต่ว่าพระชัยเนี่ยครับโดยมากนะครับทั้งเนื้อเงินเนื้อนวะนะครับ จะอุดผงนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆ โอเคเนี่ยครับพระชัยเนี่ยครับจะอุดผง เดี๋ยวเพื่อนๆดูพระชัยนะค่อนข้างสวยเลย นะครับจัดสร้างในปี 38 นะครับ อันนี้เป็นพระชัยเนื้อเงินนะอีกองค์หนึ่งเป็นพระชัยเนื้อนวะนะครับ จัดสร้างคราวเดียวกันนะเพื่อนๆปี 38 เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับนี่ด้านล่างอุดผงนะครับ เดี๋ยว เนี่ยครับด้านล่างอุดผงอย่างนี้นะ เป็นพระชัยอย่างนี้ครับเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าพระกล่องเดิมนะครับเริ่มจาก นวะก่อนนะครับ พระกล่องเดิมนะครับนวะเนี่ยครับจะกล่องหน้าตาเป็นแบบนี้เพื่อนๆลองดูนะ นี่กล่อง นวะเนี่ยครับ บางคนได้กล่องแบบเนื้อเงินด้วยนะครับ จากที่เคยเห็นมาและนวะเนี่ยพอสุดท้ายแล้วนะครับมีกล่องที่ว่าเป็นรวมพระเครื่องของหลวงพ่อชมด้วยจะมีกิ่งนวะติดไปด้วยเนี่ยครับอันนี้กล่องของนวะนะครับ บางคนได้กล่องพระกิ่งเนื้อเงินไปเลยนะน่าจะเป็นการมอบให้ทีหลังนะครับใส่กล่องกิ่งเนื้อเงินไปให้ ลืมบอกไปอีกอย่างนึงครับเดี๋ยวจะให้ดมกิ่ง เนื้อ พระกิ่งเนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวนะครับเมื่อกี้ใส่กล่อง อันนี้นวะนะครับเมื่อกี้ให้ดู อีกทีหนึ่ง นี่อันนี้กล่องนวะครับเมื่อกี้ใส่ผิดไปนิดนึง นะครับอันนี้กล่องนวะนะครับ กล่องนวะทั้งสองเนื้อนะครับนวะเนี่ยครับพอตอนหลังเนี่ยครับใครที่ มีหลวงพ่อให้นะครับจะได้กิ่งกล่องของเนื้อเงินไปด้วยนะครับ แล้วก็กิ่งกล่องกิ่งเนี่ยครับ ชุดหลังเนี่ยครับจะใส่ไว้ในกล่องรวมชุดของพระหลวงพ่อคงของหลวงพ่อชมด้วยเป็นกิ่งเนื้อนวะนะครับ ส่วนเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินจะอยู่ในกล่องอีกแบบหนึ่งนะครับจะอยู่ในกล่องอย่างดีเลยนะครับจะอยู่ในกล่องแบบนี้ เพื่อนๆเห็นไหม จะอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ข้างบนจะเขียนว่าพระกิ่งกสโรนะครับแล้วก็เขียนชื่อเต็มนะครับแล้วก็ชื่อวัดนะครับอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับพระกิ่งเนื้อเงินจะ อยู่ในกล่องสีน้ำเงินส่วนพระชัยวัดจะอยู่ในกล่องสีแดงนะครับเป็นพระชัยวัดเนื้อเงินนะครับจะอยู่ในกล่องสีแดงนะครับเดี๋ยวผมให้ดู นะครับจะอยู่ในกล่องสีแดงแบบนี้ นะครับ เนี่ยครับอยู่ในกล่องสีแดงนะครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม จะอยู่ในกล่องค่อนข้างดีหน่อยนะครับ กล่องของนวะก็ดีนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเนื้อเงินก็จะได้กล่องพิเศษนะครับทั้งพระชัยทั้งนวะ ทั้งพระกิ่งนะครับและทั้งนวะเลยนะครับพระกิ่งรุ่นนี้นะครับยังไม่มีเกนะพระกิ่งรุ่นนี้ยังไม่มีเกทั้งพระกิ่งพระชัยนะครับเพื่อนๆเจอเนี่ยครับเพื่อนๆสามารถเช่าบูชาได้ เจตนาการสร้างดีมากนะครับโดยอาจารย์ หมอสมสุขคงอุไรและคณะศิษย์หลวงพ่อชมนะครับโดยหลวงพ่อชมเนี่ยท่านดำริให้สร้างและท่านตั้งใจสร้างเป็นอย่างมากเลยทั้งพระกิ่งและพระชัยนะครับจะสร้างน้อยมากครับเป็นพระดีที่น่าสะสมนะครับลูกศิษย์ของหลวงพ่อชมเนี่ยครับต่างเสาะแสวงหากันนะครับวันนี้ผมนำมาให้ชมทุกแบบเลยนะครับทั้งเนื้อเงินทั้งเนื้อนวะนะครับทั้งพระกิ่งและพระชัยวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ อาจารย์ทนายคเชนด้วยนะครับสำหรับข้อมูลต่างๆนะครับขอขอบคุณพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่วันนี้ผมได้สอบถามข้อมูลถึงการจัดสร้างพระกิ่งและพระชัยนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างมากนะครับถ้ามีโอกาสนะครับประวัติพระกิ่งโดยละเอียดปลีกย่อยนะครับจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับยังไงต้องขอขอบคุณผู้ สำหรับผู้ให้ข้อมูลนะครับ โดยอาจารย์คเชนเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับเดี๋ยวว่างๆเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะไปสอบถามข้อมูลนะครับถึงการจัดสร้างพระกิ่ง พระเครื่องของหลวงพ่อชมนะครับอาจารย์เนี่ยครับเป็นคนจัดสร้างนี่ด้วยนะผ้ายันพัดโบกนะครับของหลวงพ่อชมวัดโป่งนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะเข้าไปสอบถามนะครับ ถึงวิธีการจัดสร้างของผ้ายันพัดโบกเนี่ยครับของหลวงพ่อชมเนี่ยครับว่ามีความเป็นมายังไงยังไงวันนี้ก็ต้องขอกราบ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับและกราบขอบพระคุณเลยเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับอาจารย์คเชนะครับซึ่ง ที่ให้ข้อมูลมาและพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่ให้ข้อมูลมาต้องกราบขอบพระคุณด้วยครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะยังพาไปชมพระเครื่องของหลวงพ่อชม อีกนะครับว่ามีจัดตั้งอะไรไว้บ้างนะครับมีวิธีการดูยังไงนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากเลยครับขอบคุณครับ